ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา ทรี อาร์ ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี เอ็น ดี ไฟว์ เอ็ม เอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอส แคร์ ทรี อาร์ ดี ปฏิบัติการสำรวจธรรมชาติในเมือง City Nature Challenge สองพันยี่สิบสอง พบสิ่งมีชีวิตหายากและใกล้สูญพันธุ์มากกว่า สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ ชนิด องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือ อพวช ร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช และ Nature Plan Club พร้อมด้วยการผนึกกำลังขององค์กรภาครัฐและภาคเอกชน รวมถึงอาสาสมัครที่ทำงานด้านความหลากหลายทางชีวภาพและวิทยาศาสตร์พลเมือง จัดแถลงข่าวสรุปผลการสำรวจของกิจกรรมปฏิบัติการสำรวจธรรมชาติในเมือง City Nature Challenge สองพันยี่สิบสอง ในการร่วมกันสำรวจเก็บตัวอย่างแล้วบันทึกผ่านแอปพลิเคชัน iNaturalist เพื่อเก็บข้อมูลสิ่งมีชีวิตต่างๆในเขตเมืองอย่างเป็นระบบ ที่มีผู้ร่วมสำรวจมากถึง สี่ร้อยสี่สิบห้า เมืองจาก สี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก พบสิ่งมีชีวิตมากกว่า ห้าหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ชนิด และรวมมากกว่า สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ ชนิดที่เป็นชนิดหายากใกล้สูญพันธุ์ ดอกเตอร์กานิกาเฉินรองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติกล่าวว่า อพวช ให้ความสำคัญแก่เยาวชนและประชาชน ในการสร้างการมีส่วนร่วมและการปลูกฝังทักษะด้านวิทยาศาสตร์ และกระบวนการคิดของการเป็นนักวิทยาศาสตร์แก่สังคม โดยกิจกรรม City Nature Challenge สองพันยี่สิบสอง ถือเป็นกิจกรรมลักษณะ Citizen Science วิทยาศาสตร์ภาคพลเมือง ทำให้เกิดความตื่นตัวและความสนใจด้านธรรมชาติวิทยา ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้สังเกตบันทึกข้อมูลได้ด้วยตนเองอย่างเป็นระบบ ในระดับคุณภาพงานวิจัยผ่านแพลตฟอร์มเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน iNaturalist แบบไม่มีค่าใช้จ่าย เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกห้า อพวช ส่งทีมนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านพืชแมลงสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกไส้เดือน ตะเข็บตะขาบและหอยทาก ลงพื้นที่ร่วมกับภาคีเครือข่ายกลุ่มนักวิชาการด้านต่างๆ พร้อมเยาวชนร่วมสำรวจสวนสาธารณะใจกลางเมืองที่สวนเบญจกิติกรุงเทพ พบสิ่งมีชีวิตและได้บันทึกมากถึง สี่ร้อยสามสิบแปด ครั้ง จำแนกเป็นสัตว์ชนิดต่างๆ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ชนิดสะท้อนให้เห็นความหลากหลายของธรรมชาติที่อยู่ใกล้ตัว และสร้างความตระหนักให้กับเยาวชนที่ร่วมสำรวจในการอนุรักษ์ และให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวมากขึ้น นางกุลประภานาวานุเคราะห์ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช กล่าวว่า สวทช ตระหนักถึงความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพ และการสนับสนุนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้แก่ประชาชน จึงได้ร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรจัดงาน ปฏิบัติการสำรวจธรรมชาติในเมือง City Nature Challenge สองพันยี่สิบสอง ซี เอ็น ซี สองพันยี่สิบสอง ขึ้นในประเทศไทย ซึ่งในปีนี้ได้มีการจัดงานในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เมืองระยอง เมืองขอนแก่น เมืองเชียงใหม่ และเมืองหาดใหญ่ โดยในงานนี้ สวทช ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญด้านพืชและจุลินทรีย์จากธนาคารทรัพยากรชีวภาพแห่งชาติ หรือ เอ็น บี ที ไปร่วมเป็นวิทยากรสำรวจธรรมชาติในพื้นที่สวนเบญจกิติกรุงเทพเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา นอกจากนี้ สวทช ยังได้สนับสนุนให้ประชาชนไทยเข้าถึงการใช้งานแอปพลิเคชัน iNaturalist ได้ง่ายยิ่งขึ้นโดยร่วมมือกับพันธมิตร พัฒนาคู่มือการใช้งานแอปพลิเคชันฉบับภาษาไทยขึ้นในช่วงปลายปีที่ผ่านมา และได้นำมาใช้เป็นคู่มืออำนวยความสะดวกในการจัดทำกิจกรรมครั้งนี้ ซึ่งในอนาคตจะใช้สนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่อไป สำหรับผลการสำรวจธรรมชาติในเมืองทั่วโลกของปี สองห้าหกห้า ได้ผลสรุปดังนี้ การสังเกตการจากทั่วโลกจำนวน หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง จำนวนชนิดที่บันทึกได้มากกว่า ห้าหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก สปีชีส์ชนิด และรวมมากกว่า สองพันสองร้อยสิบสี่ ชนิดที่เป็นชนิดหายากใกล้สูญพันธุ์ หรือถูกคุกคามในระดับสากลตามการจัดสถานภาพของ ไอ ยู เอ็น ซี Red List การประเมินสถานภาพความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตในโลก และมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี้จากทั่วโลกจำนวน หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบ คน ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก
Audio Jungle.